บักม่วงลูกนี่รสชาติมันแซ่บอีหลีเลยเนาะ
แซ่บแล้วนอนสองลูกได้มาด้วยน้ำผักน้ำแห้งของมุกเลย
มุกปลูกเองบ่
ไปสอยข้างบ้านเขามา
หน้าบูดอิงติ้งไปกินทั้งแตนอยู่ใส่มาลานี่ไฟ
โอ้ยไอ้ท้องนั่นติล่ะบ่ได้ดังใจจักอย่างเลย
สิบ่ได้ดังใจจักอย่างนี่จังใด เรื่องยังว่านี่คือจังฟิตปึงปังขนาดเลยบ่แม่นติ
เฮ้ยฟิตอยู่ ฟิตแห้งแต่ละมื้อเล่นแต่กล้ามตกแรงมาเนี่ยบ่มีแห้งเฮ็ดหยังล่ะ
เว้าแบบนี้แสดงว่าบ่ได้เฮ็ดเรื่องยังว่าโดนละแม่นบ่
โดน โดนจนหินปูนขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วก็สูนนี่นี่
เอาเถอะเรื่องไอ้ท้องอ่ะใจเย็นๆไปก่อนแต่ว่าเรื่องขูดหินปูนน่ะเฮามาซอยกันขูดออกก่อนดีกว่า
โอ้ย เจ๋งบ้าว่าไป
อ๋อ มันเป็นจังซี่นี่เอง เรื่องนี้น่ะต้องถึงมือยินมูผู้แสนดีซะแล้ว
นี่สรุปแล้ว ที่น้องฝ่ายผิดกับไอ้ท่องดุนี่เพราะว่าไอ้ท่องมันยอมเหตุการณ์บ้านดิ
แม่นละเนาะกูได้ยินมาเต็มสองหูกูเลยเนี่ย
แต่ว่า มันเป็นเรื่องใหญ่เด้เพราะว่าลุงกับป้าผมเนี่ยก็เกิดปัญหานี่แหละ
เฮ้ย ลุงกับป้ามึงเนี่ยอายุหลายแล้วมาแบนหรือบักพา
ก็แมนแล้วปัญหาของลุงผมนี่บ่ธรรมดาเด้ เพราะว่า เวลาเราเสร็จจากภารกิจเทือแรกนี่เราสิหูสึกฮ้อน แล้วพอเสร็จภารกิจจากเทือที่สองเนี่ยเราสิหูสึกหนาวอ่ะ
โอ้โห ลุงมึงเนี่ยอายุหลายขนาดนั้นยังฟิตอีกเลยเนาะว้าได้ต้องสองเทือสุดยอดอีหลีเลยวะ
ธรรมดาอ้าย
ว่าแต่ว่า ตกลงมันเป็นจะไงวะไอ้ที่ เซตเทือแรกเราหูซึกฮ้อน เราเซตเทือที่สองเนี่ยหูซึกหนาวเนี่ย
ก็ลุงผมอ่ะ เสร็จภารกิจเทือแรกเนี่ยตอนหน้าฮ้อนนะนะแล้วก็เทือที่สองเนี่ยตอนหน้าหนาวพุ่นนะ
โอ้ยไอ้กูก็ลงฟังตอนโดนก็นึกว่าลุงมึงยังฟิตอยู่มาได้แค่กับปีละสองเทือโอ้ย โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ย
เข้าเรื่องกันก่อน แล้วเฮาสิเฮ็ดจังใดล่ะ เฮาสิซอยไอ้ท่องจังใด เด็อย่าบอกเด้ว่าสิเฮ็ดแทนไอ้ท่องอ่ะ
โอ้ยมึงจะบ้าติผู้ใดสิไปกล้าเฮ็ดเมียหมู่โอ้ยอันนี้
จะเสียจังใด
เออนะกูมีแผนกันแล้วกัน
ไอ้ทอง บ้านเงียบๆแบบนี้นี่แสดงว่าน้องฝ้ายนี่หลับแล้วบ่
<laughs> แน่นอน เวลานี่แหละมันเป็นเวลาเดียวที่มันต้องหุบปาก มันบ่จมให้หนวกหู
กูเห็นครูมึงแล้วอะกูรู้สึกเป็นห่วงวะ เมื่อก่อนนั้นกูได้เข้าไปร้านหนังสือไว้ กูว่าสิหาซื้อหนังสือวิธีปราบเมียมาให้มึงน่ะล่ะ
เอ้า มึงคือบ่ซื้อมาฝากล่ะ
แต่ พอดีว่ามันไปตั้งอยู่กับหนังสือตายแล้วไปไหน กูก็เลยบ่กล้าซื้อมา
ไปว่างอยู่ว่ะ
นี่เขาแต่แท้แล้วนี่ เมียผมนี่คันเว้าดีๆแล้วยังขึ้นเสียงอีก ผมจับเครียดทั้งเตียงสิได้เถียงบ่ขึ้นได้
ตั้นบอก เฮ้ย บักทองเฮ้ยเหล่าสิเบิดเอาเฮ้ยมึงไปหยิบเหล่ามาเพิ่มไป
เออเออ หาข้าวเดี๋ยวเด้อ
ฝ่าเด้อ
เฮ้ย บักผา เดี๋ยวมึงเบิ่งตอนท้ายไปเด้อ
เบิ่งต้นทางอหย่าง
เออนะกูสิซอยหมู่ไง
ซอยหมู่จังได
ก็กูไปซื้อยาปลุกเสกจากตลาดมา กูจะผสมเหล้าให้มันกิน มันจะได้คึกแล้วก็จะได้ป้าปราบกับเมียไง
ได้ได้ได้กระสับได้
เบิ่งเบิ่งนะ
ฟ้าวฟ้าวฟ้าว ไอ้ยินฟ้าวฟ้าวฟ้าว ไอ้ทองสียางมาแล้ว ยิน
เอา เหลามาแล้วหมู
เออ เออโม เขาว่าเขาบ่ไหวหรอกเขาว่าสิเมื่อหรอล่ะ
เอ้าอีหยังวะ กูอุตส่าห์ไปเอาเหล้ามาให้สิเมื่อกันหรอบ่
อืม เอา ก่อนกลับเบิดแก้วเลย ตามมึงแล้ว
จะกินกูละมื้อนี้เอ้า
เอา อีฝ่าย มึงมานอนหยังอยู่นี่ อีฝ่าย
อืมกูนอนก่อน
เอามึงมานอนหยังอยู่เฮือนกูเฮือนมึงบ่มีติ
โอ้ยไอ้ท้องรบกวนกูเบิดคืนกูนอนก่อน
แล้วเป็นหยังคือบ่มานอนอยู่เฮือน
โอ้ย กูบ่อยากเมื่อเฮือนเดี๋ยวไอ้ท้องแล้วสิกวนกูอีก
เออเอาเอาข้าสั่นก็นอนตามสบายเด้อเพียน คักน้อมึงนี่
เฮ้ยบักทอง นางหนาซีดหนาเซียวเลยเนาะเมื่อคืนจัดไปจากรอบว่า
แปดเทื่อละมั้ง
ไอ้ทองเฮ็ดเรื่องยังว่านี่แปดเทื่อเลยบ่
เรื่องยังว่าอีหยังล่ะ ขี้แตกกะติ เฮาบ่รู้เลยว่าเมื่อวานนี่ไปกินอีหยังมาวะ
แล้วคือเป็นจังซั่นล่ะ
เว้ย เฮาก็บ่รู้คือกัน แต่แต่โอ้ยว่าหอดแล้ว มันปวดอีกบ่ไหวแล้วขอโตกันเลย โอ้ยเอาเลย
อิน แล้ว เป็นยังไงท้องแล้วก็เป็นจังซั่นล่ะ
สงสัยกูจะหยิบยาพิษมาจากบ้านวะเฮ้ย
ฮะ หยิบยาพิษ โอ้ยนี่โตนในท้องเนี่ย
ที่ตนนี้มันขี้แตกมันบ่
ที่โตนี่มีหมูอย่างมึงน่ะอาย บ้าหยิบยาพิษ
ดี โอ เอ็ม
ยาน้ำบรรเทาอาการปวดเมื่อย
เป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ
ใช้ได้ทั้งชายและหญิง
ของเขาดีจริงๆค่ะ